ค่ะสำหรับต้นนี้ก็เป็น ลูกไม้เมล็ดนะคะ จากสวนพิพัฒน์พงษ์นะคะ ซึ่งบีก็เอฟมาตอนนั้นราคาก็แรงอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ตอนเด็กๆเขาเหมือนจะด่างสวยเนาะ แต่โตมาเขาก็มีด่างแบบด่างบ้าง แต่ก็ไม่ได้แบบว่าสวยมาก ก็ถือว่า อ่าเป็นต้นที่สมบูรณ์ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นใบเบี้ยเนาะ แล้วก็ พอโตมาเนี่ยใบเขาก็จะเริ่มแบบเปิดสีชมพูสีแดงเข้มขึ้นนะ กระดูกก็จะเป็นแบบว่าสีชมพูกระดือสะดือกระดือสะดือก็จะเป็นสีแบบว่าแดงอมน้ำตาลหน่อยๆอ่ะแดงเข้มๆเลยนะคะ ถือว่าสวย แล้วก็ช่วงหว่างหูจะมีด่างเขียวเนาะ แล้วก็เนี่ย ตรงแถวๆเนี้ยเขาจะเป็นด่างเขียวเนาะ เนี่ยดูใบเบี้ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สวยนะคะ ก็ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเขาให้ดอกมาแล้วนะคะ นี่นะคะดอก ก็เดี๋ยวรอผสมเนาะ เดี๋ยวจะดูว่าจะเอาอะไรเข้าถึงจะ เหมาะสมนะคะ ถึงจะได้บอนสีแบบพันธุ์ใหม่ๆเนาะ เพราะว่านี่ก็เป็นบอนสี ไม้เมล็ดต้นเดียวต้นแรกที่บีมีจากสวนพิพัฒน์พงษ์นะคะ บีก็ถือว่า บอนสวนนี้เขาก็เชื้อสายเขาก็ดีกันทั้งนั้นเนาะ ก็จะลองเอามาผสมดูไม่รู้จะได้แบบไหนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะสำหรับลูกไม้สวนพิพัฒน์พงษ์ต้นนี้ค่ะ